กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน และนี่ของที่เราไปช้อปปิ้งมาค่ะ ก็จะมีถั่วงอกมาด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่กินค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะ ก็จะเป็นแรมซิป ซึ่งเราจะเอามาชงดื่มกับน้ำร้อนแก้ไข้หวัดนะคะทุกคน ของที่ช้อปปิ้งมาก็จะมีหลายอย่างค่ะ เพราะว่าเราซื้อมาเก็บไว้ทำกับข้าววันหลังนะคะ วันนี้มีพายุเข้าลมแรงมาก ฝนตกปรอยๆ และอากาศค่อนข้างหนาว บวกกับเราเป็นไข้หวัดด้วย เมนูดินเนอร์วันนี้ก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ จะได้ซดน้ำร้อนๆเนาะ และที่สำคัญคุณพ่อกับคุณลูกก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาล้างน่องไก่ให้สะอาดนะคะทุกคน หนังไก่สีเหลืองๆที่ติดมากับไก่เห็นไหมคะทุกคน เราจะเอาออกให้หมดเลยนะ พอเราล้างหนังไก่ที่ติดมาออกหมด ไก่ก็จะขาวสะอาดอย่างนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันเลยจ้า เริ่มจากตั้งหม้อไฟกลางนะทุกคน ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เราจะใส่ขิงหั่นแว่นลงไปผัดก่อนนะทุกคน ผัดพอยุบก็พอนะคะ และตามด้วยผงก๋วยเตี๋ยวประมาณกะเอาเนาะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดจนกว่าขิงกับ ผงก๋วยเตี๋ยวมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมานะคะทุกคน เวลาผัดระวังด้วยนะ ระวังอย่าให้ไหม้นะคะ เราใช้ไฟกลางผัดพอเนาะ พอผัดไปสักพักหนึ่งก็เติมน้ำลงไปเลยจ้ะ เราไม่เติมน้ำเยอะนะทุกคน เพราะว่าเราจะเผื่อเติมน่องไก่ลงไปด้วย ถ้าเราใส่น้ำเยอะเวลาเติมน่องไก่มันจะล้นหม้อนะทุกคน แล้วเราก็ต้มไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ ต้มไฟกลางจนน้ำเดือดขึ้นมาสักพักหนึ่งเราก็จะเติมแครอทลงไปค่ะ เราเติมแครอทเพราะว่าจะได้ความ ความหวานจากแครอททำให้กลมกล่อมนะทุกคน แล้วก็เติมน่องไก่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเราเติมน่องไก่ลงไปหมดแล้ว เราจะต้มต่อด้วยไฟกลางนะคะทุกคน รอให้น้ำเดือด แล้วมันก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เราต้องคอยตักฟองออกนะคะทุกคน เพราะว่าเราคอยตักฟองออกแล้วอ่ะ จะทำให้น้ำซุปมันใสแล้วก็น่ากินมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็ต้มต่อด้วยไฟกลางนะคะทุกคน ไม่ได้ไฟร้อนนะ รอจนกว่าไก่จะสุกแล้วก็เปื่อย แค่นั้นก็ได้ที่แล้วจ้า พอไก่สุกได้ที่และเปื่อยได้ที่แล้วเราก็จะไปตั้งหม้อนะคะทุกคนแล้วเราก็จะลวกผักวันนี้เราจะมีกะหล่ำกับถั่วงอกเนาะแล้วบะหมี่ของเราก็จะเป็นบะหมี่ไข่นะคะบะหมี่เหลือง ซึ่งเราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เราก็จะมาลวกแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เวลาปรุงเราก็จะปรุงแบบว่าตามใจชอบนะทุกคนใครชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดใครชอบเปรี้ยวหวานเค็มก็ปรุงรสตามใจชอบเลย แล้ววันนี้เราก็จะไม่ได้มานั่งกินให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าเสียงลมข้างนอกมันลมแรงเสียงดังมากๆ แล้วเราก็ได้ยินเสียงอะไรแบบเหมือนโครมอยู่ข้างนอก แล้วเราก็เลยต้องรีบกินแล้วเราเพราะว่าเราจะออกไปเช็คข้างนอกนะคะ ทุกคนว่าเสียงอะไรที่มันแบบว่าดังออกมาจากข้างนอกเนาะลมแรงแบบสนั่นหวั่นไหวมากเลยค่ะทุกคน กินก๋วยเตี๋ยวไก่ดินเนอร์เสร็จแล้วเราก็รีบออกมาข้างนอกเลยนะคะทุกคนเพราะว่าลมแรงมาก ลมพัดกระถางพริกกระถางมะเขือเทศของเราล้มระเนระนาดไปหมดเลย ต้นพริกกับต้นมะเขือเทศของเราหักไปหลายต้นเลยนะคะทุกคน แล้วก็เราก็เลยยกกระถางมะเขือเทศเอามาวางไว้ข้างล่างนะคะทุกคน แล้วเราก็เลยมาเปิดดูผักที่เราปลูกไว้มี baby lettuce กับต้นกะเพราแดงต้นหนึ่งนะจ๊ะ แล้วเผอิญเราหันไปเจอต้นโหระพาของเราสูงจะถึงเพดานเลย ก็เลยถือโอกาสตัดซะเลย เพราะมันจะได้แตกยอดใหม่นะทุกคน ส่วนใบโหระพาที่เราตัดมา เราก็จะเอาไปล้างน้ำและเอาไปใส่แช่แข็งไว้ เก็บไว้กินวันหลังจ้า ตัดเสร็จก็จะรีบเข้าบ้านเลย เพราะว่าคุณฝนเริ่มตั้งเค้ามาแล้วนะจ๊ะ ถ้าช้าโดนฝนอีกเดี๋ยวจะไม่สบายหนักกว่าเก่า งั้นขอรีบเข้าบ้านก่อนเด้อจ้าทุกคน